เซฮายครับทุกคน
มาต่อกันเลยฮะเลเวลเก้า เดี๋ยวนะมีผมอยู่คนเดียวเหรอ โอ้ my god มีเราอยู่คนเดียวชิป โอ้ยเหี้ยกูไม่ชอบเลยว่ะทางเงี้ย เป็นไงวะเนี่ย เชี่ย กดน้ำกินได้ไหมฮัลโหล ลองทิ่มมันทุกทุกประตูอ่ะเผื่อมันมีทางครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอ่ะ ถูกไหม เฮียอะไร ไอ้เฮียอะไร ไอ้สัส โอ้ยเฮีย ตีนี่อะไร โอ้ no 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 อุ้ยเฮียโคตรมืดเลยเดี๋ยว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  ไอ้ห่า ไอ้เฮียมันยังตามมาอยู่ อย่าเพิ่งติด เข้าไป กดดิกด โอ้ ปีดีปีดีเฮีย ไอ้เฮียลิฟต์ตกปะเนี่ย โอ้ยเฮียตัวนี้โคตรน่ากลัวเลยสัตว์อะไร เก้าจุดห้า what the fuck <laughs> โอ้โหแม่งโอ้ยน้ำตากูจะไหลแล้วเนี่ย เก้าจุดห้า ไอ้เฮีย <laughs> โอ้ยเอ้ย โอ้ย มึงเป็นใคร อะไร ให้กูกดทำไม หยิบมีดได้ไหมสัตว์ อะไรอ่ะ หั่นผัก แล้วก็ กูกูกูต้องทำอาหารให้มึงเหรอ โอ้อะไรเนี่ย จริงเหรอ โอ้ยเฮีย ต้องทำอาหารให้นักกล้ามแดกครับ <laughs> โอ้ย อ่ะเจอไข่ อ่ะกดมันให้หมดอ่ะ เอ้ยอันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรครับเราดูตู้เย็นดีกว่า อ่ะเจอชีส ผมว่าอาจจะต้องต้องกดทั้งหมดอยู่ดีนะเพราะว่าเห็นมันบอกมันมีผักด้วยยังไม่เจอ โอ้ย หวังว่านี้มันจะไม่มีอะไรนะ มันต้องมีสักกล่องแหละ เพราะมันหมดแล้ว อ๋อ ได้อะไรไม่รู้สองอย่าง ด้านหลังนี้ไม่มีอะไรนะ เพลงมันนี่คืนเคงจริงๆเฮีย โอ้ไอ้เฮียมึงจะมองตามทำไมแล้วก็เดี๋ยวทำให้กินใจเย็นๆดิเราเราเราค้นครบยังวะผมก็ไม่รู้ อ่ะผมว่าเราเริ่มเลยดีกว่า อ่ะ ใส่ผักสิ เก็บมาแล้วไม่ใช่หรอ โอเค อ่ะผักมาแล้วครับหั่น <laughs> เกมเชียอะไรเนี่ยมีทำอาหารด้วย โอเคคัดแล้ว หั่นแครอทแล้วต้องมีหั่นอะไรกะหล่ำปีเหรอ อ่ะ โอเค โอเคคุกสิ อ่า มันกินกี่ฟองอะเดี๋ยวนะ อ๋อกินเยอะเหรอ โอเคนึกว่า ไม่กี่อัน มันกี่อันแล้วเนี่ย ใจเย็นๆนะพ่อหนุ่ม เอา มีเวลาจำกัดไหมว่าถ้ามีกูกูโดนไปละ โอเค ผสมแล้วใช่ไหม อ่ะไข่เจียวไป เอาเลยอ่ะผักลง ฟิป ผักลงยัง ทำไมกูไม่เห็นผักวะ อ่า โอเค ใส่จาน เสร็จแล้วเหรอ อ่ะ ตกแต่งหน่อยสิ มีอะไร นี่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 ไข่ใช่ไหมเนี่ย ไข่หรือ หรือเขียงวะ อ่ะ อะไรวะน่ะพริกไทยเหรอ ออมเล็ตว่างั้น อ่ะอ่ะใส่อีกไอ้เหี้ย จะเผ็ดไหมเนี่ย ยังไงกันล่ะ จะกินอะไรอีก อ่ะคุยกับอาร์มสตรอง เออ โอ้แม่งแม่งต่อยลิฟต์ล่วงภายในหมัดเดียวด้วย <laughs> เนี่ยข้างหลังฉันคือทางออกแต่ว่าเนี่ย ฉันจะไม่ปล่อยแกไปง่ายๆหรอก Find the ingredient อ้าว ทำให้แล้วผมทำเสร็จก่อนจะมาคุยกับพี่อีกเนี่ย ผมทำก่อนจะมาคุยกับลูกพี่ครับ จริงๆ นี่ผมทำเสร็จแล้วลูกพี่ ไม่แบดนะ ก็ใส่ครบแล้วนะ แต่ผักอยู่ไหนวะชิบหายแล้ว มันไม่แบดนะ อ่าดูสิ
Okay.
แต่ผักมันใส่ไปแล้วมันไม่รู้มันหายไปไหน อ๋อโอเคดีใช่ไหม
Yes.
โอเคขอบคุณครับ ไปนะพี่ โอ้เช็ด โอ้ อือหือ เลเวลสิบมีหลายคน โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหไอหน้าเด็กนั่น เลเวลสิบนี่เป็นเลเวลสุดท้ายนะครับนะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าอาจจะมีอัปเดตอีกนะ สิบเอ็ด สิบสอง นะ ถ้าสมมุติมีอัปเดตเนี่ย ผมอาจจะมาเล่น เออแบบรวดเดียวเลยแล้วกัน ยาวๆเลยแล้วกัน โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ย ผมขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะย้ำกันอีกทีนะครับนะ ไปตามกันดูได้นะครับนะ หรือว่าจะขึ้นตรงซ้ายขวาถูกว่ะ อ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ